สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับชุด part pcx ที่เราผลิตขึ้นกัน มาดูวิธีการติดตั้งแล้วก็อุปกรณ์ที่จะต้องใช้นะ
โอเคครับ โอเค อุปกรณ์ที่จะต้องใช้ก็มี
มี
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอ
แอลกอฮอล์ไว้ทำอะไร
ล์นี้ไว้ผสมน้ำ
อัตราส่วน
อัตราส่วน1:3 น้ำ3แล้วก็แอลกอฮอล์1ส่วนนะฮะ
โอเคครับ นี่นะครับผสมใน
ใส่กระบอกฉีด
ใช้กระบอกฉีดนะครับ
แล้วก็เพื่อการคีนรถนะฮะหลายคนนี่ล้างรถด้วยแชมพูหรือว่าเป็นน้ำยาล้างรถเนี่ยมันจะให้ความมันจะเคลือบรถจนพื้นผิวเนี่ยสติ๊กเกอร์นี่จะ
ติดไม่ค่อยอยู่
ใช่ติดไม่ค่อยอยู่
โอเค คือถ้าเราล้างแชมพูเนี่ย หรือว่าล้างรถใหม่ๆเนี่ย มันจะมีความลื่นอยู่นิดๆนึง เราต้องใช้แอลกอฮอล์ผสมน้ำตัวนี้ครับ
ใช่
มาเช็ดบนรถ
มันจะช่วยขจัด การเคลือบ ความลื่นของแชมพูแล้วก็น้ำยาล้างรถที่เราล้างไป
โอเค
ก็เช็ดออกไป
นะครับ ก็เอาผ้านะครับ ผ้าสะอาดผืนหนึ่ง
ใช่
ฉีดแอลกอฮอล์ลงบนรถหรือบนผ้านะครับ แล้วก็เช็ดฝุ่นเช็ดอะไรให้สะอาดละก่อนติดตั้งเนาะ มันได้สวย
ใช่ มันจะ
โอเค
ผิวสัมผัสเนี่ยมันจะหนืดมือเลยล่ะ
โอเค
เนี่ยอันนี้คือพร้อมติดตั้งแล้ว
โอเคครับ
อันนี้เราบอกโดยละเอียดเลยนะครับ
นี่นะ ขั้นตอนแรกนะ ทำความสะอาดพื้นผิว ขั้นตอนที่2
สองสิ่งที่ต้องเตรียมนะฮะสำหรับการติดสติ๊กเกอร์
โอเคครับสิ่งที่ต้องเตรียม หนึ่งละ
สำคัญเลยนะฮะอันนี้
แชมพูครับ
แชมพู
แชมพู ผสมยังไงครับ
ทางร้านเรานี่จะใช้เป็นของจอห์นสันสีเหลืองนะ
ครับผม
อันนี้ผมใส่น้ำมาประมาณ ครึ่งขวดนี้
น้ำครึ่งขวดนะครับ
ประมาณนี้ฮะดูขนาดเอาเอง
โอเค
การผสมก็
โอเค เรามาดูกันว่าผสมเยอะไหม ประมาณกี่หยดได้ครับ เป็นหยดดีกว่า เดี๋ยวนับให้ดูเลยนะ
อันนี้ประมาณ3หยดนะฮะเราไม่ต้องผสมเยอะนะฮะ
1 2 3ครับ เล็กน้อยครับ ต่อน้ำครึ่งขวดนะ
ครับ เราจะไม่ใช้ส่วนผสม เยอะ จะไม่ลื่นเกินไปนะคือ จุดประสงค์หลักเลยคืออยากให้มันติดสติ๊กเกอร์แล้ว มันไล่ได้ที่โดยที่ไม่เป็นฟองอากาศมันจะช่วยได้เยอะเลย
โอเค
แต่เราไม่จำเป็นต้องผสมเยอะนะ
ถ้าผสมเยอะมันจะติดยากนะครับ มันจะลื่นเกินไป
ใช่มันต้องใช้เวลานานในการติดตั้ง
โอเค
อย่างที่3
อันที่3ที่ไล่ครับ
ที่ไล่นะ
ตัวแทนเรามีให้ทุกคนนะ
ใช่
สำหรับเพื่อนที่ไปติดตั้งเองเดี๋ยวเราก็กำลังดูอยู่ว่าจะให้แบบไหนไป
ใช่ ถ้าเกิดสั่งกับเราโดยตรงเนี่ยเราอาจจะมีแถมไปด้วยในแพ็กเกจ
โอเคครับ
มีอะไรอีกเลย
เรามีไดร์เป่าผมนะครับ
ไดร์เป่าผมนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันต้องใช้งานยังไง
ถุงมือ โอเค ทีนี้เรามาเตรียมสติ๊กเกอร์ นี่นะครับหลังจากเตรียมพื้นผิวสะอาดแล้ว โอเค
เรามาเริ่มติดตั้งกันเลยดีกว่านะ
โอเคครับ ติดตั้งเริ่มจากชิ้นใหญ่นะครับผม
ชิ้นใหญ่ก่อนเลยนะ
โอเค
ข้างหนึ่งมีอยู่ข้างละ10ชิ้นนะครับสำหรับชุดพาร์ท pcx
นี่ครับสติ๊กเกอร์เราจะใช้เป็นของ 3M นะครับ คุณภาพกาวอย่างดี
ใช่
โอเคครับนี่ครับ ลอกออกมาเลยนะ โอเค
ลอกออกมาเลย
นี่สาธิตแบบติดคนเดียวได้เลยนะ
ใช่
ลอกมาปุ๊บก็ ฉีดแชมพูโอเค
สีชมพู
แชมพูที่เราผสมนะครับ
ก็ ถ้าวางถูกตำแหน่งเนี่ยผมว่ามันจะติดได้ง่ายมาก
ถุงมือนี้ ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับนี่คือที่ร้านมีใช้ก็คือถุงมือมันต้องเป็นถุงมือสำหรับติดสติ๊กเกอร์ ว่าถ้าไม่ใช่เดี๋ยวขนของถุงมือมันจะไปติด
โอเคเรามาดูเหลี่ยมแรกของ
โอเคครับ
ชิ้น แรกเลย นี่นะครับ โดยส่วนมากแล้วชุดพาร์ทเนี่ยจะตรงตามสัน
โอเค
การวางเนี่ย ผมอยากให้เริ่มประมาณสันนี้ก่อนเลย
โอเคนะครับ ติดให้ตรงเหลี่ยมเลยนะครับเข้ากับรูปทรงของมันเลย
นี่นะครับ แล้วเนี่ยก็ไล่ลงไป มันจะเป็นสันของรถ
โอเคไล่ลงมา
เนี่ยพอดีสันเลยนะตรงนี้มันก็ปล่อย
โอเค จะพอดีหมดทุกจุดเลยนะ
ใช่แล้วพอตรงเนี้ย มันพอดีแล้วเราปล่อยให้ตรงส่วนอื่นเนี่ยเป็นอิสระได้เลย
โอเค
ที่ไล่
ที่ไล่ครับความสำคัญของที่ไล่คือ ไล่สติ๊กเกอร์
ใช่
ไล่น้ำแล้วกัน
ไล่น้ำแล้วก็ไล่ไม่ให้เป็นฟองอากาศ
โอเคครับ
ส่วนวิธีการไล่เนี่ยให้จับที่ไล่เป็นแบบให้เป็นองศาประมาณ30องศาได้นะ ถ้าเกิดตั้งเนี่ยมันจะ ให้ประสิทธิภาพที่ต่างกัน อันนี้มันจะดีกว่า
โอเคไล่แบบเฉียงๆนะครับ
ใช่ที่ไล่นี่ควรนอนให้ประมาณ30องศาที่ดีที่สุด ขออนุญาตนะ นี่นะครับ นี่เหลี่ยมนี้ก็
นี่นะครับ
ชนเหลี่ยมเหมือนกัน
เข้ากับสามเหมือนเดิม
เหลี่ยมนี้ก็ชนเหลี่ยมเหมือนกัน และเขี้ยวนี้มันก็จะบีบเข้ารูป มารับกับ pcx ตรงนี้พอดี
นี่ครับรับกับโลโก้ครับ ลายนี้เฟี้ยวฟ้าวมาก
อันนี้เป็นลายแรกของทางร้านเลย พยายามดึงให้มันตึงนะครับ หน้าสติกเกอร์แต่ละส่วนเนี่ย แล้วเราก็ไล่ ค่อยๆไล่กันไป
ง่ายๆครับ ใครก็ทำได้ครับ
ใช่เพราะ
ไม่ต้องห่วง มีอะไรก็โทรมาปรึกษากันได้
ติดต่อกับทางร้านได้โดยตรงเลยนะ เบอร์โทร
เดี๋ยวเราจะแจ้งไปอีกทีหนึ่ง โอเค นี่พอวางเรียบร้อยแล้ว เราก็ไล่นะครับ พยายามไล่อากาศ ไล่โดยใช้ที่ไล่นะครับ สติกเกอร์พิมพ์แล้วเราเคลือบใสให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไล่ไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวซีดหรือว่ากลัว ตัวลวดลายเป็นรอยนะครับ
โอเค มาดูการใช้ไดร์กันดีกว่า
โอเคครับ
มันจะช่วยย่นระยะเวลาในการติดตั้งได้นะครับ เพราะว่ามัน
ช่วยให้น้ำแห้งครับ
ไล่ น้ำให้เร็ว ไอ้ตรงส่วนที่เปิดเนี้ยฮะ
นี่ครับ ส่วนที่เข้าโค้งหรือว่าเป็นหลุมนะครับ ให้ใช้ไดร์เป่าแบบนี้นะครับ
ใช้ไดร์ร้อนเป่า เห็นไหมครับ
เรียบร้อยครับ
เนี่ยมันจะลงไปเลย มันจะช่วย ให้สติกเกอร์เนี่ยยืดหยุ่นอ่อนตัวลงด้วย
เห็นไหมครับ จุดที่ยับยับอยู่โดนไดไปแล้วก็ ใช้ที่ไล่นะครับ ไล่ไป สติ๊กเกอร์ก็จะติดได้อย่างง่ายดายเลยครับ เราจะเป่าน้ำที่ขอบให้มันแห้งนะครับ
โอเค
โอเคครับชิ้นใหญ่เสร็จแล้วนี่คือชิ้นที่ยากสุดเลยนะใช้เวลาการติดตั้งโอ้โหไม่ถึง5นาที
ใช่ครับ ผมถือว่าเป็นชิ้นที่ยากสุดนะสำหรับชิ้นจริง
นี่ครับ ถ้าโค้งเราก็ใช้ความร้อนนะครับ
ๆใช่
โอเค นี่ชิ้นที่ยากที่สุดเลยนะครับใช้เวลาติดตั้งไม่เกิน5นาทีง่ายมาก
เรามาดู
โอเค มาดูชิ้นที่ 2ชิ้นไหนครับชูขึ้นให้โชว์หน่อย
ชิ้นต่อไป
โอเคชิ้นอยู่ที่ตัวจับด้านท้าย
เขาเรียกว่าอะไรนะการตกใช่ไหม
ใช่ที่จั
ที่เชล
บคนซ้อน นะฮะลอกออกนะครับผม ลอกออกมา
เหมือนเดิมฮะ
เหมือนเดิมครับฉีดแชมพู
เหมือนชิ้นแรกนะ
ฉีดแชมพูแล้ววางมันลงไป
การวางชิ้นที่สอง ตรงสันเหมือนกันนะครับ ตรงให้หัวมุมเนี้ยชนกันเลยตรงเนี้ยตรงส่วนเนี้ย
โอเค
แล้วก็วาง ตรงนี้ก็พอดีสันนะฮะไม่ใช่สันนี้นะครับมันจะเป็นสันนี้ อันนี้ข้อควรระวังเลย
นี่นะครับ โอเค
แล้วก็มันจะมาแบบ พอดีสันตรงนี้พอดีเลย
เดี๋ยวสันด้านหลังนะครับ ว้าเริ่มหล่อแล้วเห็นไหมครับ น่า แปลงโฉมภายในครึ่งชั่วโมงครับแปลงโฉมทั้งคัน ติดตั้งเองได้ง่ายนะครับ
ง่ายไหมครับ
ชิ้นที่ 2เสร็จแล้ว
ชิ้นสอง นี่ง่ายเลยนะ
โอเคแล้วเราก็เอาไดร์เป่านิดนึงให้มันแห้ง
นี่คือข้อดีของการผสมแชมพูที่ไม่มากเกินไปนะ จะช่วยแค่การไล่มัน
จะเซ็ตตัวได้เร็วมาก
ใช่เซ็ตตัวได้เลย ต่อไปชิ้นที่3เราเอามาชิ้นหน้าเลยดีกว่า
โอเค
ชิ้นนี้
ชิ้นที่3นะครับจะอยู่ช่วงหน้าฮะ ด้านข้างของด้านหน้า ลอกออกมาเหมือนเดิม
ชิ้นนี้เราจะเล็งที่สันนี้นะครับผม
นี่นะครับ
เนี่ยมันจะเป็น แบบเนี้ย เป็นคล้ายๆตัว L เอาให้พอดีสันนี้นะ
นี่นะครับ จะมีมุมหักอยู่นิดนึง
ใช่ แล้วก็ ตรงเนี้ยพอดีสันมันลงมาเลย ตรงนี้ครับพอดีสันลงมา
ทีนี้ครับก็ไล่นะครับ หลังจากวางตรงมุม
พอดีไหมครับ แยะเลย
แป๊บเดียวเองครับ
โอเค
โอเค ชิ้นแรกเรียบร้อย
แล้วก็มันจะมีชิ้นน้องติดมาด้วยชิ้นนี้นะ
ต่อไปนะครับ อยู่ด้านบนตรงนี้
ติดด้านบนนะ
ไหน ขอดูรูปหน่อยเป็นลักษณะชิ้นยังไง
นี่
นี่ครับ โอเค สนุกฮะ ติดสติ๊กเกอร์ ไม่เหมือนกันต่อจิ๊กซอว์ครับ
ใช่ เพราะเราแกะ pattern มา เป๊ะแล้วให้เรียบร้อยเลย
พิมพ์นี้เราพิมพ์ด้วยเครื่องพิมพ์รายละเอียดสูงนะครับ หมึกแท้ด้วยเป็นของมิมากิ มิมากินะฮะ ไม่ใช่มิยาบิ
ชิ้นนี้ง่ายๆครับผมให้ดูให้สติ๊กเกอร์มันต่อกันแค่นั้นเองเนี่ย
แค่นี้เองครับ
มันจะลงไปตาม
โอเค
พื้นที่พอดีเป๊ะ
บะแล้วนะครับ ไวมากครับ
แล้วก็ชิ้นต่อไปเลย
ต่อไป
โอเค
นะครับ จะเป็นชิ้นด้านหน้าของตรงนี้นะครับ
เป็นชิ้นต่อ ของข้างหน้าเหมือนกันนะฮะ นี่เป็นอย่างนี้
โอเคเราฉลุสำหรับ รอบโลโก้มาให้เรียบร้อยครับ
ง่ายๆเลยเรา
เอา
เล็งให้
ให้มันเข้ากับเบ้านะครับโอเค
พอดี เบ้าโลโก้แค่นั้นเองแล้วตรงนี้ก็พอดีสันล่าง มันจะพอดีสันล่างเลยนะ ไล่ไล่ไล่
นี่นะครับ ใช้ไดร์เป่านะครับแล้วก็ไล่
โอเค
โอเคเสร็จเรียบร้อยหนึ่งชิ้น
ชิ้นต่อไป
ชิ้นต่อไป
เอาชิ้นล่างก่อนดีกว่า
ออกล่างนะครับ ชิ้นออกล่าง
นี่นะครับชิ้นของล่าง
นี่นะครับรูปร่างหน้าตาฮะ หล่อเหมือนคนติดเลยครับ
พูดอย่างนี้ เหมือนเดิม ฉีกลงมา สำหรับชิ้นนี้ให้เล็งสันนี้นะมันจะเป็นสันกลาง
โอเคสันกลางนะครับไม่ใช่เนื้อสันนอกฮะ
นี่นะ เขียนซูมเข้ามา นี่นะ โอ๊ย นี่ พอดีสันกลาง
มาเจ้า ง่ายอะไรขนาดนี้
ชิ้นนี้นี่อาจจะต้องใช้การยืดตัวของสติ๊กเกอร์ด้วยก็คือใช้ความร้อนมาช่วย
มันโค้งนะครับเราต้องใช้ไดร์เป่านิดนึง เป่าแล้วก็ไล่นะครับ ง่ายๆครับเพื่อน ไล่ไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวสติ๊กเกอร์เจ็บนะครับ ใช่เช็คความเรียบร้อยนะครับ
ได้ละ
เรียบร้อยหนึ่งชิ้นโอเค
เห็นไหมฮะ เราจะมีชิ้นต่อ ชิ้นหนึ่ง เอาไป ขึ้นอยู่กับชิ้น
โอเคนะครับชิ้นต่อไป
เอามาชิ้นต่อไปอันนี้เป็นชิ้นเล็กนะเป็นชิ้นต่อ
ชิ้นเล็กนะครับไม่ต้องฉีดแชมพูก็ได้นะครับ
ของช่วงอกนะใช่ไม่ต้องสีชมพูก็ได้
วางนะครับ
เราเล็งให้ โอเค
โอเคเรียบร้อย ชิ้นต่อไป
ชิ้นต่อไป ชิ้นนี้
โอเคนะครับ
จะอยู่ด้านในนะ
เต็มลำนะฮะบอกไว้ก่อน
วางให้พอดีสันนะครับผม นี่ มันจะเป็นเหมือนบล็อกจิ๊กซอว์ พอดีเลยชิ้นนี้
โอเค
โอเค ไล่ ชิ้นนี้ง่ายมากเหมือนเอากระดาษมาวางไว้
โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อย
ชิ้นต่อไป เป็นชิ้น
บางคนน่ะ
บางคนนะครับ ติดซ้ายขวาอย่าลืมเล็งด้านหน้าด้วยนะครับระวังมัน เบี้ยว อันนี้ก็เนี่ยครับมันจะเป็นสันอยู่ตรงนี้เห็นไหม
โอเคครับเล็งสันในนะครับ
วางลงไปเลย ตรงนี้ก็จะสมูทเข้าพอดี เหลือ
โอเค
ก็วางเหมือนกัน
ง่ายๆครับ
ง่ายๆครับผม
ง่ายๆสไตล์อเมริกาครับ
ชิ้นสุดท้าย
สไตล์นี้ ชิ้นนี้ความพิเศษมันอยู่ที่ว่ามี run number ด้วย
ครับ
แล้วเราจะแจกของรางวัลเนี่ยหยิบฉลากโดยการ ลุ้นกันว่าใครได้ number นี้ไป
นี่ครับมันจะมี number อย่างนี้ แล้วก็แต่ละลายเนี่ยชิ้นเนี่ยจะเปลี่ยนตลอดเลย
โอเค เปลี่ยนรูปแบบนะครับ
ใช่เป็น
มันจะมีชื่อรุ่นอยู่
เราจะ number มันจะมีผลต่อ
ของรางวัล
ของรางวัลที่เราจะแจก
นี่นะครับตำแหน่งที่ติดอยู่ตรงนี้นะฮะเป็นสุดท้ายครับ
ชิ้นสุดท้ายนะครับเล็งตัวหนังสือเนี่ยให้มันเป็น
แนวเดียวรถ
แนวเดียวกับรถใช่
โอเค
แล้วก็ไล่เลย
ประมาณนี้นะฮะ
แค่นี้
โอเคเสร็จแล้วเราก็เอาไดร์เนี่ยครับเป่าทั้งคันเลย
ใช่ ก็ มีเวลาก็เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผม เป่าให้มันแห้งสนิททั้งคัน โอเค ไหนครับว่านเดี๋ยวขอถ่ายวิดีโอภาพรวมให้เพื่อนๆดูหน่อย นี่นะครับพอติด เต็มคันเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยอีกข้างหนึ่งก็ติดเหมือนกันนะครับ
ใช้วิธี
ไม่ให้วิดีโอยาวขึ้นเราก็เลยสาธิตแค่ข้างเดียวนะครับ โอเคขอบคุณมากครับสงสัยอะไรก็ inbox มา